เปิดวินาทีต่ายชุติมามาขอคืนดีชายคนนี้ถึงบนเวที เปิดวินาทีต่ายชุติมาขอคืนดีของผู้ชายคนนี้บนเวทีแล้วค่ะ ต่อมาต่ายชุติมาก็เซอร์ไพรส์ท่ามกลางรายการยอมรับว่าเคยทะเลาะกันกับเพราะพระเอกคนนี้ที่เซอร์ไพรส์ท่ามกลางรายการเคย และเพราะว่าเมื่อล่าสุดมีรายการที่ร้องเพลงข้ามกำแพงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มและกับฟุกบนในวัดนั้นก็ได้คำใบ้ของนักแสดงนักร้องและกำลังหลังกำแพงแบบชัดเจนว่าเอ๊ะเมื่อปี สองพัน ช้าและนาตาลีนั่นเอง ปริยานโทนั่นเองกำแพงเมื่อจีนเมื่อปีกระต่าย แต่เมื่อถึงตอนเฉลยแล้วก็บอกเลยว่าทำเอาฮือฮาทั้งรายการ เพราะว่านักร้องหลังกำแพงนั้นคือต่ายชุติมา และซึ่งต่ายนั้นก็ได้เผยว่าในรายการด้วยว่าทะเลาะกันเพราะวันนั้นจะมาขอและคืนดีกันขอให้ในรายการทะเลาะกันเพราะว่าหนักมากค่ะ คือเกือบลงไม่ลงมือโดยในอินสตาแกรมและก็ต่ายนั้นก็ได้โพสต์และกับภาพที่ฟุกออนพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าร้องข้ามกำแพงสนุกมากค่ะ